เบิ่งจ้ามื้อนี้นางสิพาแกงเห็ด ได้เห็ดมาสองดอกจ้ะ ไปทางเฒ่าพู้นล่ะแต่ว่าบ่ทันได้เน่าเด้อจ้ะเฒ่าอยู่แต่ว่าบ่เน่านางอั่นแมงกิน นางก็เลยสิเอามาแกงจ้ะอยากกินแกงเห็ดสดหั้นนะปีนี้นี่ล่ะสองดอกนี่ล่ะเป็นอั่นเห็ดสดแรกของปีนี้นี่จ้ะแล้วก็สิใส่หน่อไม้นำจักหยิบหนึ่งจ้ะบ่ใส่เบิดดอกพู้นล่ะจ้ะเบิ่งนางยองย่านางเด้อจ้ะยองย่านางไว้แล้วขุ่นดีพะนังเดี๋ยวนางสิมาตำเครื่องเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางก็พาพี่น้องมากินอาหารอิหยังนี่จะมาเบิ่งดูเนี่ยแม่นอาหารเฮาคือมันอาหารสิงโตจะเบิ่งดูพุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ นางไปเลาะมามื้อนี้นางเมื่อย เลาะเบิดมื้อค่ะมื้อนี้นั่งรถอยู่ แล้วก็อันเบิ่งดูค่ะ มันสิเข้ากันบ่ นางอั่นพ่อใหญ่จอดรถแล้วนางก็เลยว่าฉันขอย่างไปเบิ่งบักอัน อันบลูเบอร์รี่กันเด้อมันสุกบ่ว่าซั่นนางว่านางเลยย่างลงไปนางเลยไปพ้อเห็ดสองดอกจ้ะนางก็เลยอั่นมาแกงใส่น้ำยานางยองยานางเอาจ้ะนางยองเอาน้ำยานางขุ่นดีไปหยังพุ่นน่ะจ้ะ โอ้ยนางนั่นว่า มันสิเข้ากันบ่น้อหั้นนี่ว่าซั่นอันอาหารสิงโตกับแกงหน่อไม้กับแกงเห็ดนี่จ้ะเข้าบ่เข้านางก็สิเฮ็ดให้มันเข้ากันจ้ะมื้อนี้นางอยากกินแกงอันเห็ดสดนะจ้ะบ่ได้กิน หาก่อนดีจ้ะ อัน เห็ดแกงเห็ดแรกของปีจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ไปทางไหนหลาย เลาะคักเลาะแหน่จ้ะมื้อเนี่ย เบิ่งอายแล้วจะอายห่วยๆอยู่ มาแล้วจ้ะมากินนำนาง พู้นน่ะอู้ย เบิ่งอายเด้อค่ะ พ่อใหญ่เว้าอีกแล้ว เธอบ่เธอบ่ได้ cooking มันเดะนี่ว่าซั่นเออบ่ได้ cooking ก็สร้างตายก็สร้างข่อยซั่นดอก พู้นน่ะจ้ะเบิ่ง โอ้ย อืม คำแรกแหกหมานจ้า อืม ลืมยาฆ่าเชื้อมันจ้ะ ฆ่าเชื้อมันก่อน โควิดหายได้ด้วยยาฆ่าเชื้อจ้ะ มาจ้ะฮันนี่มา มาจวดนั่ง ตุ่มใส่ผักอีเลิศกันนะจ้ะ อืม นางหิวนางสั่นใส่กลับมาเทื่อนึงกลับมากินข้าวนี่อยากกินพ่ออัน กินพ่อบ่กินพ่อบ่หิวหลายจังซี้นะแล้วก็กลับแล้วก็ออกไปใหม่เนี่ยแล้วก็กลับเข้ามานั่งนางมานั่งก็ฟ้าวเฮ็ดกิน แนวกินพ่อใหญ่เลาเฮ็ดบ่ยากเนาะเลาซื้อมาสำเร็จเลาก็เอาเข้าไมโครเวฟกินจังซี้ของนางน่ะมาจักมาลุงกุ้งกัวอยู่ผู้เดียว เราอิ่มแล้วเราสำบายแล้ว อือ จักหิวบ่หิวเสือกขึ้นฟ้าพู้นค่ะบักอันพริกน่ะ อืมจะมันแซ่บ มาเด้อจ้ะผู้ใดก็ได้ เขาใช้ต้มขมต้มแซ่บน้ำมันแกงเห็ดคนเอาใหม่เนาะโอ้ย มั่วอีหลีนางเอก แซ่บคือเก่าจ้ะจักสิเอาใส่ผักในแก้วเนาะ หิวเป็นสั้นๆใส่อยู่ ต้มใส่ผักอีเลิศนี่ล่ะนาง ข้าวขวดนอนไตเด้นี่เบิ่งทรง นี่ก็เป็นอันโหระพาอยู่กระถางเท่ากันละจ้ะ บ่หลายดอกสองสามยอดนางเก็บมา พอได้เมียดเอากินมัน แซ่บจ้ะ หลายผักหลาย ทางบ้านเฮาได้เห็ดปวกบ่จ้ะนางคือเห็นผู้ใดโพสต์ลงไม่ตั้งแต่เห็ดปวกแท้ เป็นตาอ่อนเนาะ นางเห็นแล้วนางเลยคิดฮอดบ้าน คิดพ่อไปหาเก็บน้ำปลาอย่าง น้ำปลาไผ่อันปลาปลาบ่งนะ โอ้ย อยากกินเห็ดอยู่แต่มันร้อน ปวดอายห่วยๆอยู่ บ่เฒ่าเด้จ้ะ แกงค่อยเข้าน้ำเข้าเนื้อพอดีพ่อใหญ่บ่เน่าบ่ว่าซั่นได้บ่เน่าเด้จ้ะปาดแล้วบ่เน่ามีหนอนบ่หยัง ใส่สินย่างเพิ่มเบิ่มเพิ่มเบิ่มอ้อมเมืองเมืองมื้อนี่ พญาไปเอาเก้าอี้จ้ะสั่งเก้าอี้ไว้แล้ว โอ้ย ปาดจวดจาดทองขนาดเด้อจ้ะ มันยังบ่ถึงเอาเอาอีกจักอมเอาอีกจักโบกกันจ้ะ โรคร้ายหายได้ด้วยยาฆ่าเชื้อ คัก ขมต่อขมใส่กันทั้งขมบักมะระขมบี อันเห็ด เห็ดสองดอก เห็ดสองดอกหน่อไม้หยิบหนึ่งในถ้วยหนึ่งพอดี ตามที่จริงมื้อนี้หมู่ว่าสิมาหาเด้จ้ะ นางก็บ่อยู่บ้าน เขาก็อั่นที่แรกว่าสิมาบัดนี้ผัวเพิ่นไปเฮ็ดงานก่อนเพิ่นก็เลยมาบ่ทันเนี่ยก็เลยว่ามื้อหน้านัดกันใหม่ หน่อไม้ คัก ความหิวบ่ปรานีไผเนาะค่ะ กินปานบ่เคยพ้อ มังมะระนี่เอามาจ้ะ มื้อผักหลายก็หลายคือนางว่าหั่นล่ะ มายามบ่มีคำบ่มี ยามหลายจนได้เลือกกิน อืม แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งร้อนๆยามมื้อสวยเนาะค่ะคือสิคัก แต่ว่านางอยากมันนางอยากพร้อมกันสองอย่างนางเฮ็ดมาเลย จะมันแซ่บค่ะพี่น้อง มามากินนำนางมากินเป็นหมู่นะ ซื้อมาบ่หลายดอกแต่ว่ากินบ่เบิดดอกเนี่ย กินบ่เบิดก็จะใส่ตู้เย็นไว้ตื่นมื้อหน้ามามาคั่ว เฮ็ดสู่กินบัดนี้นี่ อืม อยู่ทางนี้หาง่ายแล้วก็ตับเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้ หางเขาเจ้าก็หั่นเป็นหั่นเป็นคอเป็นคอไว้หางมัน ลิ้นก็เป็นลิ้นมาเลยจ้ะลิ้นบักใหญ่มาเลยบ่แพง มันก็ทำราคาเนื้อราคางัวบ้านเฮานี่แหละจ้ะคันถามนางนี่นี่ นางว่าพอกินอยู่ แล้วก็หาง่ายกว่าบ้านเฮาความเขาบ่กินจังไดคือเฮาผู้นี่ อืม แซ่บ อืมเกือบเบิดแล้วนี่ มาเลยจ้ะ เหลืออีกครึ่งนึงทอกันเนี่ยจะนั่งนั่งบ่หั่นเบิด ฆ่าเชื้อลงไปค่ะ กินแล้วก็ฆ่าเชื้อลงไปยายมันดันได้ไง คืนนี้พ่อใหญ่กินเบิดสิบห้านางกินเบิดป๋องนึงกับอันไวน์แก้วนึงจ้ะ มื้อนี้เราบ่กินเลย มื้อนี้นางกิน ป๋องเดียวก็พอแล้วจ้ะเนี่ย ใส่อีกจักสองคำกันนะ ก็สิกินแกงหน่อไม้เล่นมาเล่นนี่จ้ะ แกงหน่อไม้สิบ่จง มันดอก อืม อืม มาเด้อผู้ใดก็ได้ ไกลไปไกลมากก็แวะเด้อจ้า กลับขึ้นสาย สำหรับคลิปนี้นางก็มีอย่างไรว่าพี่น้องมากินนี่แหละจ้ะ อันอาหารสิงโตกับแกงเห็ดเผิงแรกของปีนี่แหละจ้ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเอกแฟนนึกเก่ามาด้วยจ้าสวัสดีจ้า